สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าแบบพวกเรานะฮะคุยหลังGoalวันนี้เรามา Preview ฟุตบอลบุนเดสลีกาที่จะแข่งกันกลางสัปดาห์วันนี้ มันมี 2 วันคืนวันอังคารกับคืนวันพุธ นะครับ ใช่ไหม
ครับ
ก็มา preview กันเมื่อวานเราพูดไปแล้วสำหรับเรียบเรียงผลใครอยากสรุปเรียบเรียงผลก็ไปดูกันพรุ่งของเมื่อวานนะที่ลงไปแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ เป็นศึกที่ทุกคนรอคอยแน่นอนในการดูฟุตบอลบุนเดสลีกาในครั้งนี้นะฮะเพราะคู่อื่นมันก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะใครแพ้ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมตอบด้วยสิ
ครับผม ใช่ครับ
ก็เป็นศึก DerKlassiker ฮะเป็น 2 ทีมยักษ์ใหญ่ของบุนเดสลีกาที่อยู่อันดับ 1 อันดับ 2 อย่าง บรูเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้าน ซิกแนลอิดูนาพาร์คต้อนรับการเยือนของบาเยิร์นมิวนิกฮะก็แข่งวันนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่ง ที่สนามซิกแนลของพูดไปแล้ว
ครับ
ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD นะฮะแล้วก็ Fox Sports HD ใครมีช่องทางดูได้ก็ดู ก็อาจจะดึกสักนิดนึง แต่ผมว่าเวลาก็โอเคแล้วล่ะ 5 ทุ่มครึ่งคุณจะดูไหม5 ทุ่มครึ่ง
ไม่ดูครับ
เพราะว่าอะไร
เล่นเกม
ไม่สนใจฟุตบอลเลย
ไม่ดูครับไม่ดูค่อยดูพรุ่งนี้
ผมว่าคุณอะดูแน่ๆ สักคู่หนึ่งอะต้องมีคุณต้องดู คุณอะ
ตีหนึ่งดูไม่ไหว ดึกเกิน คู่นี้ก็ห้าทุ่มครึ่ง
ก็ดู 5 ทุ่มครึ่งไง
ไม่ดูจริงๆตั้งใจไม่ดู
จริงอะ
จริงๆครับไม่ค่อยชอบ
DerKlassiker เลยนะ ไม่ชอบ
ครับผม
อ่ะมาดู วันนี้เราจะ preview คู่เดียวไปเลย เน้นๆคู่เดียวไปเลยคู่ใหญ่
อืม ครับ
นอกนั้นเราก็เดี๋ยวค่อยจะไล่เรียงนิดนึงให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะ
ครับ
เป็นดอร์ทมุนด์ถ้าตอนนี้อยู่อันดับ 2 มี 57 คะแนน ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามก็จะเป็นชุดเดิม
อืม
มีโรมันเบอร์กี้เป็นผู้รักษาประตูกองหลังก็มีลูคัสพิชเชกแล้วก็ อาคานยี่แล้วก็แมตต์ฮุมเมลแมตต์ฮุมเมลนี่นัดที่แล้วที่เจอกับ
อาคารที่ ครับ
อะไรนะนัดที่แล้ว
นัดที่แล้วเจอกับทางด้านวัวบวก
ได้แล้วอาคามุมเมลมีอาการบาดเจ็บ
บาดเจ็บ
แต่ลูเซนฟ้าก็ออกมาบอกแล้วว่า ฮุมเมลน่าจะลงสนามทันในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นต้นสังกัดของเขา
ลงจาก ครับ
ฮุมเมลก็เคยเป็นทั้งต้นสังกัด บาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์นี่แหละเป็นเยาวชนกับบาเยิร์นก่อน
เยาวชน ครับ
แล้วก็ย้ายไปที่บรูเซียดอร์ทมุนด์ในยุคของเจอร์เกนคล็อป แล้วก็กลับมาบาเยิร์นใหม่
ครับแล้วก็กลับมาบาเยิร์นดอร์ทมุนด์อีก
แล้วก็กลับมาดอร์ทมุนด์อีก ก็วนเวียนอยู่แค่นี้นะฮะส่วนวิงแบ็ก2คนน่าจะใช้ฮากิมี่ยืนคู่กับราฟาเอลเกโรเหมือนเดิม
ครับ
ส่วนตรงกลางน่าสนใจคือ ลูเซนฟ้าออกมาบอกว่าเอมเรชานเนี่ยน่าจะได้ลง ซึ่ง ผมมองว่าถ้าเกิด เอมเรชานที่ไม่ได้ลงตัวจริงมา 2 เกมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เอามาลงในนัดนี้เลยมันจะแปลกๆคงอาจจะใช้ ดาฮูดกับเดเลนี่เหมือนเดิมซึ่งเดเลนี่นี่ถือว่าฟอร์มโอเคนะช่วงนี้กำลังโอเคเลย ส่วนกองหน้า 3 คนก็อาจจะใช้เหมือนเดิมจูเรนบันฮาแลนด์แล้วก็
ครับ อาซา
อาซา
ครับ
แต่ลูเซนฟ้าก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าซานโชฟิตพร้อมที่จะลงสนามแต่ก็ต้องดูว่าเขาจะลงมา สร้างสรรค์เกมหรือเปล่าเป็นตัวจริงนะฮะ ส่วนนักเตะที่ต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บก็คือเอ็กเซลวิเซลที่มีอาการบาดเจ็บที่แข้งซึ่งลูเซนฟ้าก็ออกมาบอกแล้วเหมือนกันว่า
ครับผม
น่าจะได้ลง ทันหายทันแน่นอน ส่วนคนที่ไม่สามารถลงได้ก็จะมีมาโกรอยส์ที่เจ็บอาจจะทั้งฤดูกาลเลยที่ไม่ได้ลงของมาโกรอยส์นะฮะแล้วก็ซากาดูประมาณนี้ที่
ครับ
ไม่ได้เป็นตัวจริงอะไรอยู่แล้วมีแค่รอยส์ที่เป็นตัวจริงนะครับดูบาเยิร์นบ้างคุณโฟก
ก็อยู่อันดับหนึ่งมี61คะแนนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามก็จะมีนอยเออร์
ครับ
กองหลังจะมีเบนจามินบาวา แล้วก็เจโรโบเต็ง อาราบาแล้วก็ เดวิสอัลฟอนโซเดวี
อัลฟอนโซเดวี่ กองกลางล่ะ
กองกลางจะมีคิมมิชกอเลชกาแล้วก็แกนาบี้มุลเลอร์ กองหน้าใช้โคมองกับเลวานดอฟสกี้
เอ้าโกมองเล่นหน้าคู่กับเลวานเหรอ
เดี๋ยวจะอาจจะ
ไปดูที่ไหนมาเนี่ยไปดูที่ไหนมา
4-5-1วะเนี่ย
บอกให้อ่านให้อ่านไม่อ่านใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีแผนบอก
โอ้โหบาเยิร์นมันต้องใช้ 4-5-1 อยู่แล้ว
อ่า เคยบางทีก็ใช้4-4-2
แต่บางทีเราก็ต้องดูว่าเขาจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าในตำแหน่งของกองกลางซึ่งเตียโก้ที่เป็นกองกลางตัวหลักเนี่ยเจ็บตั้งแต่นัดที่ยูนิโอนเบอร์ลิน
ครับ
เจ็บตรงที่แข้งซึ่งเมื่อวานเราไม่รู้ไงเมื่อวานเรายังไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่าเตียโก้ที่ไม่ได้ลงวันนี้รู้แล้วว่าเตียโก้เจ็บ
ครับ
ที่แข้งและอีกคนหนึ่งที่ต้องรอเช็คเหมือนกันก็คือซูเล่กองหลังอีกคนที่ สภาพความฟิตยังไม่พร้อมก็ต้องรอเช็คไปนะฮะส่วนนักเตะที่ไม่สามารถลงได้อย่างแน่นอนก็คือ คูตินโญ่แล้วก็ โตริโซที่บาดเจ็บที่ข้อเท้าทั้งคู่เลยนะฮะ
ครับ
ลงไม่ได้ทั้งคู่ คุณโฟคิดว่าเป็นยังไงคู่นี้ การวางนักเตะ จะมาเป็นแบบไหน
มันก็ไม่ชัวร์ว่ารายชื่อจะเป็นอย่างนี้
ครับไม่ชัวร์อยู่แล้วแหละมันเป็นคาดว่า
ก็ ใช่ ใช่เพราะว่าบาเยิร์นอาจจะ4-4-2ก็ได้เอา
ครับ
เลวันดอฟสกี้กับมุลเลอร์ขึ้นเล่นหน้า ก็ไม่แน่ไม่นอนก็ ถือว่าต้องเขียนชุดใหญ่ลงมาทั้งสองทีม
ต้องพยายามชุดใหญ่อยู่แล้วมันเป็นเหมือนนัดตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้สำหรับศึก
ครับ
DerKlassiker ในครั้งนี้น่าจะมันแน่นอน
ครับแต่โค้ชก็บอกว่าไม่ได้เป็นนัดตัดสินแชมป์ขนาดนั้นเพราะยังเหลืออีกตั้ง 7-8 เกม
และ รู้สึกจะเป็นฮันซี่ฟลิกบอกว่า
ครับ
นัดนี้ยังไม่ใช่นัดตัดสินแชมป์แต่มันก็เหลืออีกแค่6นัด
ครับ
เดี๋ยวมาไล่เรียงกันว่า6นัดที่เหลือของทั้งคู่เนี่ยจะเจอใครบ้างนะครับ ดูสถิติที่น่าสนใจของทั้งคู่ที่เจอกันก่อนเป็น2ครั้งล่าสุดที่เจอกันในลีกบาเยิร์นชนะได้ทั้ง2ครั้ง
ครับ
และยิงได้ถึง9ลูกไม่เสียประตูเลย
โอ้โห
แต่เป็นบ้านของบาเยิร์นนะตอนนั้นในลีกแล้วก็มีนัดล่าสุดที่เจอกันใน
ครับ
ศึกซุปเปอร์คัพ ที่บ้านของดอร์ทมุนด์
ครับ
ชนะมาได้
อืม
2-0 เป็นนัดเมื่อต้นฤดูกาลเดือนสิงหาคมนะครับแต่ส่วนเจอกันในลีกที่บ้านดอร์ทมุนด์เนี่ยล่าสุดเป็นดอร์ทมุนด์ชนะไป
สิงหาคม
3-2วันนั้นนะฮะ
ครับ
ถือว่ามันจริงๆแล้วก็เจอกันในบ้านดอร์ทมุนด์4ครั้งหลังสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะ2เสมอ1แพ้ไปแค่1ซึ่งแพ้ครั้งล่าสุดนี่ก็
ครับ
ปี 2018นะผมจำไม่ผิด
โอ้โห ก็2 ปีแล้วตอนนี้
ใช่ ซึ่งก็ ดูเดือดน่าจะน่าสนใจเลยนะสำหรับวันนี้ก็มีคนออกมาบอกว่าการที่เอาคู่นี้มาเจอกันในแมตช์ที่3ของการที่กลับมา
ครับ
restart หมายถึงว่าอยู่ใน วันที่สมควรนะเพราะถ้าเกิดกลับมานัดแรกๆนักเตะคง
ไม่ฟิต
ไม่ฟิตเท่าไหร่อาจจะไม่สนุกแต่วันนี้น่าจะได้
ครับ
ดูเต็มๆแล้วว่านักเตะที่มีความฟิตสูงสุดลงกันแน่นอนวันนี้นะครับ ก็สถิติของลูเซียนฟาฟที่เจอกับบาเยิร์นในบ้านเนี่ยเป็นชนะ 100% เลยนะ
ก็บาเยิร์นสู้ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้เลยก็ถือว่า
ที่บ้านดอร์ทมุนด์แต่
พอสู้ได้อยู่แต่มันก็แต่เป็นสถิติของลูเซียนฟาฟ
แท็กติกของเขาใช่ไหม
2ครั้งที่เจอกันเจอกันแค่ในบ้านดอร์ทมุนด์2ครั้งล่าสุด
ครับ
ที่เจอกัน
ของลูเซียนฟาฟ
ใช่ชนะหมดเลยถือว่าน่าสนใจน่าสนใจทีเดียวนะฮะก็ส่วนอีกสถิติคือเลวานดอฟสกี้เป็นดาวซัลโวของ
ครับ
ลีกอยู่ตอนนี้เขาสถิติออกมาว่าจะยิง 82 นาทีต่อ 1 ลูกก็คือ 1 ลูกจะยิง 82 นาทีใช่เกิดเกมยิง
เกือบหนึ่งเกม
1 ประตู
ครับ
มาส่วนมาดูกองหน้าของดอร์ทมุนด์บ้างที่เพิ่งย้ายมาเดือน
ครับเดือนมกรา
มกราคมที่ผ่านมาเป็นเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ที่สถิติอยู่ที่
ครับ 69 นาที
69 นาทีต่อ 1 ลูกถือว่าค่อนข้างเยอะเพราะแต่ก็ฮาแลนด์ลงมาเพิ่งลงได้แค่ไม่กี่นัดเอง
ก็แต่ก็ยิง10ประตูไปแล้ว
ใช่โอ้โหถือว่าน่าสนใจทีเดียวสำหรับเออร์ลิง
ครับ
เบราท์ฮาแลนด์นะครับ ส่วนเลวานดอฟสกี้นี่ยิงในศึก DerKlassiker เนี่ยไปทั้งหมด 17 ลูกยิงให้บาเยิร์น 16 ลูกและยิงให้ดอร์ทมุนด์แค่ลูกเดียว ก็เจอดอร์ทมุนด์ตอนนั้นยังแข็งแกร่งสู้บาเยิร์นไม่ได้
ครับก็เคยเล่นทั้งสองทีมอันนี้
ครับ อีกสถิตินึงฮะเลวานดอฟสกี้ยิงได้ 12 ประตูในการเจอกัน 6 นัดหลังสุดทุกรายการ ก็คือเลวานดอฟสกี้นี่ชอบ
ก็
ศึก DerKlassiker มากๆนะยิงหมดเลย
ครับ ก็ชอบทุกทีมแหละ ครับ
แล้วก็จำที่นัดที่บาเยิร์นชนะดอร์ทมุนด์ได้ 6-0 วันนั้นเลวานทำแฮตทริก
อืม
แต่เมื่อปี 2018 มั้งผมจำไม่ผิด
พักหนึ่งแล้วผ่านมาพักหนึ่งแล้ว
นานแล้วแหละแต่นัดต่อมาเขาก็ยิงเรื่อยๆนะเลวานเจอกับดอร์ทมุนด์
ครับ ก็อย่างน้อยนัดละลูก
ครับอีกสถิติหนึ่งคือน่าสนใจคือจะมีนักเตะ เหล่านี้ที่เคยเล่นกับทั้งสองสโมสรก็มีเลวานดอฟสกี้
ครับ
มัตฮุมเมล
ครับ
มาริโอเกเซ่แล้วก็
อีวานเปเรซิช
ใช่อีวานเปริซิชนี่เคยเล่นตั้งแต่สมัยก่อนย้ายไปอิตาลี
ครับก่อนที่จะย้ายไปวอล์ฟบวก
ครับ
ก็เคยอยู่ดอร์ทมุนด์มาก่อนนะครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะอีวานเปริซิชแต่ผมจำภาพจำของผมจำอีวานเปริซิชในชุดของบาเยิร์นไม่ได้แล้ว
ก็ไม่ค่อยได้ลง
ครับอีกคนหนึ่งจริงๆที่ เล่นทั้งสองทีมก็คือเอมเรชานเคยอยู่บาเยิร์นมาก่อนทั้งชุดเยาวชน
อ่าครับ
ชุดจริงลงไปแค่4นัดมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ย้ายไป
เลเวอร์คูเซ่น
ลิเวอร์พูล เลเวอร์คูเซ่นก่อนแล้วก็ไปลิเวอร์พูล
ครับ
ก่อนจะย้ายออกมาจากลิเวอร์พูลไปอยู่ยูเวนตุสแล้วก็ยืมตัวมาที่บรูเซียดอร์ทมุนด์ซื้อขาดหรือยัง
ซื้อขาดแล้วตอนนี้
ซื้อขาดแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ทำให้มีนักเตะเหล่านี้ที่เคยเล่นกับทั้ง2ทีมนะครับก็เดี๋ยวมาดูอีกนัดที่เหลืออีก6นัดที่เหลือของ
ดอร์ทมุนด์
ลีกในปีนี้ว่าใครเจอใครกันบ้าง
ครับ
ดูนัดที่ 29 ก่อนเป็น บรูเซียดอร์ทมุนด์ต้องออกไปเยือนพาเดบอร์นนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับดุสเซลดอร์ฟนัดนี้น่าจะชนะทั้งคู่นะ
ครับไม่น่ามีปัญหา
ก็จะนะ ครับ ส่วนนัดที่ 30บรูเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน และบาเยิร์นมิวนิกต้องไปเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่อยู่ในโซนลุ้นไปยุโรปและลุ้นแชมป์ได้เหมือนกันสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะ
ครับ
คุณโฟกคิดว่า บาเยิร์นเนี่ยเจอไปเยือนไบเออร์เนี่ย
ครับ
จะเอาชนะได้ไหม
ก็ลำบากนิดหน่อยเพราะว่า
ครับ
เหมือนฤดูกาลที่แล้วเหมือนไปแพ้มา 2-0 ก็ ไปเยือนไม่ดีครับ บาเยิร์นในการไปเยือนเลเวอร์คูเซ่น
ครับแต่ก็น่าถ้าเกิดสะดุดอันนี้ก็ทำให้ดอร์ทมุนด์อาจจะ
ครับ มีสิทธิ์ครับ
จี้ ถ้าเกิดวันนี้ดอร์ทมุนด์ชนะนะ ส่วนนัดที่31ดอร์ทมุนด์ต้องไปเยือนดุสเซลดอร์ฟบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับบรูเซียมุนเช่นกลัดบัคถือว่าเจอเกมหนัก2เกมนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกที่ต้องเจอกับเลเวอร์แล้วก็กลัดบัค2นัดติดกันเลยคุณโฟกคิดว่าเปิดบ้านพบกับกลัดบัคเอาได้ไหม
ครับ ครับ น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับบาเยิร์น เพราะสภาพทีมก็ดีกว่ากันบัต ก็มีแต่ดาวรุ่งใช่ไหมก็
มีใครบ้างมังคัสซูรามใช่ไหมเปอา
มาคัสตูราม ฮอฟแมนประมาณนี้เปอาใช่
ด้วยเปอาใช่ไหม
สกาเรีย
เอมโบโลด้วยป่ะ
เอโบโรสกาเรียประมาณนี้ครับ
ถือว่าเป็นทีมที่สิงห์หนุ่มจริงๆเขาชื่อฉายาสิงห์หนุ่มใช่ไหมกัดบักเนี่ย
เน้นดาวรุ่ง สิงห์หนุ่มจริงๆ ครับ ดาวรุ่งล้วนๆครับ
แต่ฟอร์มดี ส่วนนัดที่32จะเป็นบรูเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบกับไมน์05แล้วก็บาเยิร์นออกไปเยือนเวอร์เดอร์เบเมนทีมในโซนตกชั้น
เวเดอร์เบเมน ครับ
งานไม่ง่ายเหมือนกันนะสำหรับบาเยิร์น
ครับ
ในการเจอ3ทีมนี้ต่อกันนะ
เพราะ เบเมนก็อยู่ในช่วงอันตรายใน 3นัดสุดท้ายก็ต้องเอาแน่ๆครับ
ครับ หนีตกชั้นแน่ๆเนี่ยต้องการคะแนนมากๆแล้ว
ก็เริ่มมีคะแนนขยับมาแล้วจากที่ได้3คะแนนไปนัดล่าสุด
ครับ
ครับ
นัดก่อนสุดท้ายนัดที่33บรูเซียดอร์ทมุนด์ต้องไปเยือนอาร์แบร์ไลป์ซิกแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกต้องเปิดบ้านพบกับไฟบวกนัดนี้จะเป็นทางด้าน
ก็เป็น งานหนักของดอร์ทมุนด์บ้าง
ดอร์ทมุนด์ ครับเป็นไงคุณโฟคิดว่าไปเยือนไลป์ซิกผลจะเป็นยังไง
อาจจะเสมอไลป์ซิกก็โห
ถึงแพ้ไหม
ไม่น่าจะถึงแพ้ก็บุกซะขนาดนั้นสำหรับไลป์ซิก
ก็ต้องวัดดูในนัดที่33นะฮะว่า
ครับ
ดอร์ทมุนด์จะเอาชนะไลป์ซิกในบ้านได้หรือเปล่าส่วนนัดสุดท้ายของทั้งคู่ไม่ใช่งานหนักทั้งสักเท่าไหร่
ครับ
ก็ดอร์ทมุนด์พบกับฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกพบกับไปเยือนวอล์ฟบวกซึ่งเป็น2ทีมที่ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว
ก็ ครับก็อาจจะหนักหน่อยสำหรับเวิร์บวก ก็ต้องดูว่าเวิร์บวกลุ้นพื้นที่ยูโรป้าหรือเปล่าตอนนั้น
เพราะตอนนี้วอล์ฟบวกอยู่อันดับ6ใช่ไหม
ครับ
ผมแสดงว่าอย่างเงี้ย6นัดที่เหลือจะเป็นบาเยิร์นที่ดูงานหนักกว่าดอร์ทมุนด์ค่อนข้าง
พอสมควร
มากเลยนะ
ครับ
ถ้าวัดกันตาม ที่เราคิดเลย
ครับ
ดอร์ทมุนด์ชนะหมดอาจจะสะดุดเสมอที่ไลป์ซิก
กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเพราะแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็ฟอร์มดี2นัดที่เพิ่งเตะไปก็ยิงไป7ลูกแล้วยังไม่เสียประตู
ก็ต้องดูว่า ดอร์ทมุนด์จะเป็นยังไงถ้า
ครับ
ลองคิดซะว่าเก็บ ได้1 4 4 3คะแนนจาก4นัด
อ่า ครับ
แล้วก็หลุดแพ้ไป2เกม เป็น12คะแนนกับบาเยิร์นที่อาจจะชนะ3นัดเสมออีกสัก3นัด
อืมครับก็น่าจะเป็นฝั่งดอร์ทมุนด์ที่แซงคว้าแชมป์
ต้องดูวันนี้ก่อนนะอันดับแรกต้องดูวันนี้ก่อน
ครับ ลองดูวันนี้ก่อนอย่างแรกเลย
ครับ
5 ทุ่มครึ่ง
คุณคิดว่าดอร์ทมุนด์จะเป็นแชมป์ใช่ไหมปีนี้
ไม่คิดครับ ดอร์ทมุนด์ก็ไม่รู้ผมก็บอกไม่ถูก
อ่ะไม่คิดสักนิดนึงอ่ะสักนิดนึงสักนิดนึง คิดว่าใครจะเป็นแชมป์ดูจากตารางคะแนนที่เหลือ
ก็ ก็น่าจะเป็น บาเยิร์น
บาเยิร์นเมื่อกี้ยังดอร์ทมุนด์อยู่เลยนะ
ครับ เปลี่ยนใจแล้วเป็นบาเยิร์นดีกว่า
เอาเป็นบาเยิร์น
ครับเพราะว่าน่าจะมีประสบการณ์ มากกว่าก็คว้าแชมป์มาหลายฤดูกาลแล้ว
แต่ฮันซี่ฟลิกนี่เขาเพิ่งเข้ามาคุมทีมนะ
ครับแล้วก็ได้สัญญายาว
ยังไม่เคยคว้าแชมป์ป่ะฮันซี่ฟลิก
ยังเขาน่าเป็น
ยังไม่เคย
ทีมใหญ่ครั้งแรกของเขา
ครับแต่ถือว่าคุมทีมได้ดี
ครับ
แต่ก็เดี๋ยวเรามาวัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยว่าใครดีกว่ากัน
ปลุกมุลเลอร์ออกมาได้ ครับ
เริ่มที่ผู้รักษาประตูเป็นโรมันเบอร์กี้กับมานูเอลนอยเออร์คุณโฟกว่า
ก็ต้องเป็นไนเออร์อยู่แล้ว
นอยเออร์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เบอร์กี้เต็ม10คะแนนนอยเออร์ให้เท่าไหร่
เอา9อาจจะมีลูก
เอาเวอร์แก่ๆ
เวอร์นิดนึงครับ
ส่วนเบอร์กี้
ก็8ประมาณนี้ ครับ
แบบให้8ใช่ไหมส่วนกองหลังดูกองหลังเลย
ครับ
ทางด้านของบาเยิร์นก็เป็นปาวา โบเต็งอาราบาเดวิส
ครับ
แล้วก็ ดอร์ทมุนด์จะเป็นฮุมเมลอาคานยี่พิเชคคุณโฟคิดว่ากองหลังใครดีกว่ากัน
ก็น่าก็เป็นบาเยิร์นอยู่ดี
หรอคุณคิดว่าดอร์บาเยิร์นกองหลังดีกว่าดอร์ทมุนด์อีกเหรอ
ครับ ก็มีอัลฟอนโซเดวี่อาราบา
คิดในแนวรับเกมเล่นคิดว่าเล่นเกมรับใครเล่นเกมรับดีกว่ากันไม่ได้เล่นนับเกมรุกนะ
อ่าก็นั่นแล้วก็ต้องเป็นบาเยิร์นอยู่ดี
หรอคุณคิดว่างั้นเหรอนัดที่แล้วที่เจอกันไอ้นัดที่แล้วที่บาเยิร์นแข่งเสีย2ลูกนะ
ครับ
จากลูกโด่งที่เราพูดไป
อ่า ก็ต้อง
ส่วนดอร์ทมุนด์ที่แข่งมา2นัดที่กลับมาแข่งอ่ะไม่เสียประตูเลยนะ
อาจจะเมอเมอ ตอนนั้นทางด้านกองหลังบาเยิร์นอาจจะไม่มีสมาธิมากกว่า
แต่ผมว่ากองหลังดอร์ทมุนด์ดีกว่า
ครับ
ประมาณ2คะแนนเลยอะสำหรับ้
โอ
กองหลังของดอร์ทมุนด์แล้วก็บาเยิร์นเอาดูกองกลางบ้างดีกว่ากองกลางของบาเยิร์นตอนนี้ก็จะเป็นคิมมิชกอเรชกาจินาบี้โกมองมุลเลอร์พวกนี้
ครับ ครับ อันนี้ก็การันตีตำแหน่งตัวจริงทีมชาติไปแล้ว
ส่วนดอร์ทมุนด์ดูดอร์ทมุนด์ก่อนเป็น
ครับ
เอาคนที่ได้ลงดีกว่าดาฮูดเดเลนี่
คาดว่าจะได้ลง
ฮากิมี่เกเรโร
อ๋อ ครับ
ส่วนเล่นหลังกองหน้าฮาแลนด์ก็จะเป็น อาซากับยูรินบันอ่ะคุณโฟกคิดว่าใครดูดีกว่ากัน
อืม มันก็ฝั่งนู้นก็ดาวรุ่งหมดเลยสำหรับดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นก็จะมีแต่ตัวประสบการณ์ ก็คงจะเป็นบาเยิร์น
ดอร์ทมุนด์ก็มีผสมผสานนะจินาบี้โกมงนี่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะคิมมิชก็ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะผมว่า
คิมิดเป็นดาวรุ่ง เออก็ยังไงก็เป็นบาเยิร์นอยู่ดี
คุณเทไปทางฝั่งบาเยิร์นซะเยอะนะ
รู้สึกว่าบาเยิร์นจะดีกว่าทุกตำแหน่ง
แต่ผมว่ากองกลางของบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์น่าจะพอๆกัน
อะสูสีกันแต่มันก็สูสีกันจริงๆครับ
สูสีกันมาก สูสีกันจริงๆ ก็ดูจากสถิติที่เห็นมานะฮะว่า
สร้างสรรค์เกมได้ดีเหมือนกันพอสมควร
ครับ ส่วนกองหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยรู้อยู่แล้วว่าใครจะดีกว่ากันก็คงจะเป็นเลวานดอฟสกี้นะ
ครับ ฮาแลนด์ก็ดีแต่ว่ายังไม่มีประสบการณ์มากนัก
ยังไม่สุดถึงขนาดเลวานอ่ะเพราะสถิติเลวานนี่ยิง40ประตูอย่างน้อย40ประตู5ปีติดแล้วอ่ะ
ครับ ก็สถิติของเขามากสุด43แต่ตอนนี้เหลือ6-7เกม
ครับ แต่ผมว่า ฮาแลนด์เนี่ยต้องรอวันประสบการณ์มากกว่านี้ถึงจะเทียบชั้นกับเลวาน
ครับ
ดอฟสกี้ได้
ฤดูกาลหน้าก็อาจจะสนุกเพราะว่าได้เล่นเต็มๆกันแล้ว
ใช่ ต้องดูว่าฤดูกาลหน้าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ย
จะย้ายหรือเปล่า
ยังจะอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดยังต้องถ้าเกิดย้ายจริงๆค่าตัวผมว่าเป็นสถิติโลกได้เลยพอเพิ่งย้ายมาดอร์ทมุนด์ได้แค่ไม่ครึ่งฤดูกาลเองถ้าจะย้ายอ่ะ
ครับ ตั้งแต่มกราเพิ่ง2 3 4 5 เดือนเอง
ใช่แล้วดูฟอร์มขนาดนี้ ทีมที่ให้ความสนใจตอนนี้ โอ้โหน้อยอ่ะมันยังข่าวตอนนี้มัน
ก็จะมีแต่ทีมใหญ่ๆเหมือนเดิม
ข่าวที่จะดอร์ทมุนด์จะขายฮาแลนด์น้อยมาก
ก็ยังไม่ขายเพราะว่าอาจจะไม่มีค่าฉีกสัญญา
น่าจะขายซานโชก่อนจริงๆถ้าเกิดขายซานถ้าเกิดจะขายสำหรับดอร์ทมุนด์นะ
ครับ เหมือนต้องอยู่2ฤดูกาลก่อนถึงจะเซ็นได้ 75 ล้าน
ย้ายได้
สำหรับฮาแลนด์
อ่ะก็ให้เก็บประสบการณ์ไปอีก 75ไออีก 2 ปี75
ครับ อีก2 ปี
ล้านปอนด์นะฮะ
ถ้าซื้อตอนนี้ก็
ทะลุ100 แน่
ทะลุแน่นอนครับ
ส่วนเลวันไม่ย้ายแน่ๆแหละ
<laughs> ก็อาจจะ
แต่ผมแอบเสียดายเขาน่าจะไปทีมที่ดู ใหญ่กว่านี้อย่างเช่นบาร์ซ่า
อ่า
มาดริดเลยพวกเนี้ย
บาเยิร์นก็ใหญ่แต่ว่ามันยัง
ขุมกำลังเขาเรียกว่า
ครับ
ขุมกำลังแล้ว
มันไม่ค่อยมีความท้าทายเท่าไหร่
ประสบการณ์ ความประสบความสำเร็จในเวทียุโรปมันดูไม่เท่ากับบาร์ซ่าหรือมาดริดนะฮะ น่าสนใจที่ถ้าเกิดย้ายมาเล่นในอังกฤษด้วยจะเป็นยังไงสำหรับ
ครับ
เลวานดอฟสกี้ส่วนฮาแลนด์นี่มีเวลาอีกนานในการย้ายไปเล่นที่ไหน
อีกสัก10ประเทศก็ได้
ส่วนเลวานนี่อายุเข้าเลข3แล้ว
ครับ
ก็ต้องรอกันต่อไปนะฮะ อ่ะก็คุณโฟกคิดว่าวันนี้ใครชนะเอามาเลยเนี่ยจดด้วย
อ่ะ
จะได้รู้ครั้งวันพฤหัสจะได้มาดูกันว่า
ครับ
ทายถูกทายผิด
ก็ น่าจะเป็นเสมอกัน
เท่าไหร่เสมอเท่าไหร่
2-2อ่ะ
คิดว่า 2-2นะ
ครับ
อ่ะก็ 2-2 ประมาณนี้ส่วนผมคิดว่า
อ่ะ
ผมเนี่ยเชียร์ดอร์ทมุนด์เต็มที่เลย
<laughs>
ผมว่าดอร์ทมุนด์ชนะได้
นะ
ลูกเดียวผมว่า 1-0
อืมแล้วก็เกมสูสีกัน ครับ
ผมคิดว่า คู่นี้ 1-0 จุดนี้จดแล้ว
จดไว้จดไว้ ครับ
ยังไงเกมนี้ 1-0 แน่นอน ถ้าเกิดสกอร์
ถ้าไม่แล้วไม่1-0
ก็ 2-0 ไงก็แค่นั้นแหละทำไม
อ่ะยังไงไปดอร์ทมุนด์ก็ชนะ
ยังไงผมว่าดอร์ทมุนด์ชนะแน่แต่ถ้าเกิดสกอร์เยอะจริงๆดอร์ทมุนด์ชนะลูกเดียว
ครับ อืม
ผมคิดอย่างนี้เลยก็
2-1 3-2อะไรประมาณนี้
ประมาณนี้ถ้าเกิดสกอร์มันไหลเยอะขนาดนั้นนะ
ครับ
แต่ดูจาก รูปเกมที่ผ่านมาผมว่าทางทีมเยือนน่าจะเป็นต่อมากกว่า สักประมาณครึ่งใบ ครึ่งลูกนั่นแหละ พูดไปเลย
ครับ
ก็บอลถูกกฎหมายเขาน่าจะยกให้บาเยิร์นต่อครึ่งลูกที่ผมแอบไปดูมาเมื่อกี้อยู่แล้วแหละ ส่วนอีก8คู่ที่เหลือจะมาไล่เรียงกันคู่ต่อมาฮะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านพบกับโวล์ฟบวกในเวลา 1:30 น.ถ่ายทอดสดทาง Fox Sports HD คุณโฟกคิดว่าวันนี้คู่นี้ใครชนะ
เลเวอร์คูเซ่น
เท่าไหร่
1-0แล้วกัน
คุณโฟกคิดว่า
ครับ
คู่นี้ 1-0 นะ
ครับผม
ส่วนผมคิดว่าไบเออร์ชนะไปแล้วชนะเกิน1ลูกแน่นอน
อ่า
ผมให้ 2-0
ครับ
อ่ะแล้วก็คู่ที่3อ่ะเป็นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไฟบวกในเวลา 1:30 นเช่นกันไม่มีช่องไหนถ่ายทอดสด
บอลดึก นะครับก็ดูในเว็บเอา
ครับคุณโฟกคิดว่าใครชนะ
ก็เสมอกัน1-1แล้วกัน
เสมอนะ 1-1 เสมอ
ครับ
1-1 ท่านผู้ชมก็ต้องมาเชียร์กันนะว่าผมจะทายถูกหรือเปล่านี่จะเริ่มกันเป็นเซียนแล้วนะจะเป็นเซียนบอลกันแล้วนะส่วนผมคิดว่า
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตชนะได้
อ่า
1-0 เกมอย่างนี้มัน
ครับอันดับมันต่างกัน
แล้วก็เกมมันต้องใช้
แฟรงก์เฟิร์ตอยู่ต่ำกว่า
เกมมันถี่แล้วนักเตะมันต้องโรไปเรื่อยอาจจะส่งปัญหาผมแต่ไงผมว่าวันนี้เจ้าบ้านชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ
ครับ อ่า ต้อง ครับ
ส่วนคู่สุดท้ายของคืนวันอังคาร เป็นแวร์เดอร์เบเมนทีมในโซนตกชั้นพบกับโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัคในเวลา 1:30 ถ่ายทอดสดทาง Fox Sports 2 คุณโฟกคิดว่า
ครับ เบรเมน ชนะ3-1
โอ้โหคุณเชียร์เบเมนนี่แหละเพราะคุณเชียร์เบเมนนี่แหละ
ครับไม่ได้เชียร์
เบเมนในโซนตกชั้นจะชนะกัดบัก 3-1 เป็นไปได้
ใครจะไปรู้
3-1 แต่ผมว่าไงวันนี้กัดบักชนะ
<laughs> เกิน
2-0 เอาจริงๆเอาลองมาดูกันว่าใครจะชนะ
อ่า นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้ผลกันแล้ว
มีระบบลงโทษกันไหมล่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่เอาเหรอ
อันตราย
อ่ะโถเอ้ย
ครับ
มาดูคือคู่คืนวันพุธบ้างเป็นคู่แรก
อืม
5 ทุ่มครึ่งเป็นอาร์แบร์เลปซิกฮะเปิดบ้านพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน
ครับ
ช่อง Fox Sports HD ถ่ายทอดสดคุณโฟกคิดว่าใครชนะ
2-2
เสมออีกแล้ว
เสมอแล้ว
ได้เสมอ 2-2 ฮะคุณโฟก
ครับ
2-2 ส่วนผมคิดว่าไงเลปซิกชนะอยู่แล้ว
โอ้ครับผม
ชนะ 2-0 อ่ะ
โห ขนาดนั้นเลย
2-0 ก็ดูนัดที่เจอไม้ดิ
อ๋อ
แต่แฮร์ธ่าก็ไม่ได้ขี้ๆนะ
แต่คุณก็ไม่ดูแฮร์ธ่าเบอร์ลินเล่นนะเนี่ย
ไม่ได้ดูไงทำไม
ผมก็ไม่ดูไป
แต่ว่ายังไงเลปซิกดูมีความต้องการในคะแนนมากกว่า
คะแนนมากกว่าอ่า
ยังไงก็เอาไปได้แล้วตัวผู้เล่นดูดีกว่า
กับ
นะฮะส่วนคู่ที่6เป็นฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านพบกับ FC โคโลนในเวลา 1:30 ช่อง Fox Sports 2 นะครับ
ฟอส ครับ
ดูยากคู่นี้
เสมอกัน
เท่าไหร่
2-2แล้วกันอีกสักครั้ง เพราะโคโลก็เสมอ2-2มาสองนัดแล้ว
ผมว่าคู่นี้เสมอ 0-0 ไม่มีใครทำประตูได้
ครับ
แน่นอนนี่เซียนบอลอ่ะคู่ต่อไปฮะเป็นฟอร์ทูน่าดูเซลดอฟเปิดบ้านพบกับชาเก้ 04 ในเวลา 1:30 ช่อง Fox Sports HD ถ่ายทอดสดคุณโฟกคิดว่า
น่าเป็นดูเซลดอฟเพราะชาเก้ตอนนี้อาการหนักมาก
ดูเซลดอฟอยู่ในโซนตกชั้นปะเหมือนจะไม่นะ
ครับ
มันเป็นพาเดอร์บอลเบเมนแล้วก็
เบรเมน ก็ดูเซลดอฟแหละ
ใช่ไหมดูเซลดอฟเหรอ
ใช่ดูเซลดอฟ
ดูเซลดอฟก็ดูเซลดอฟ
อาจจะคิดว่าดูเซลดอฟเพราะว่าชาเก้ก็ผู้รักษาประตูคืออาการหนักกองหลังก็ยิ่งหนักเลย
เท่าไหร่
น่าจะ1-0
เป็นดูเซลดอฟชนะนะ
ครับ
ผมคิดต่างผมว่าชาวเก้บุกมาชนะ คะแนนหล่นไปหลายเกมแล้วนะชาวเก้
โอ้โหโดนแพ้มาไม่ได้ชนะมา7-8เกมแล้วครับ
ผมว่าอันนี้ชาวเก้มีแต้มแน่นอนแต่อาจจะเป็นแค่เสมอ ว่าวันนี้เสมอไป 1-1 มีสกอร์
ครับ
คู่ที่8ฮะเอาส์บวกเปิดบ้านพบกับพาเดบอลในโซนตกชั้น พาเดบอลนี่อยู่ในโซนตกชั้นแข่ง 1:30 ไม่มีถ่ายทอดสดนะครับ คู่นี้ดูยากเหมือนกัน
ก็ เอาบวกน่าจะชนะเพราะว่าบุกไปชนะชาเก้ได้ตั้ง3-0
เอาบวกชนะเท่าไหร่
2-0นั่น
ผมก็ว่าเอาบวกชนะแต่ผมว่าสกอร์น่าจะเกิน2 น่าจะถึง
ครับ เพราะพาราบอลก็บวย
3บวย
ครับ
3-0 นะฮะส่วนคู่สุดท้ายยูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านพบไมล์05 1:30 ทั้ง2เกมนัดที่แล้วแพ้ยับทั้งคู่ ยูนิโอนแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินมา 4-0 ไมล์แพ้ไลป์ซิกมา
ครับ
5-0 วันนี้
ก็น่าเป็นไมล์บุกมาชนะ2-0
ไมล์ชนะ 2-0
ครับ
ผมมองต่างผมมองว่ายูนิโอนเนี่ยชนะผมดูเกมที่ไมล์เจอกับไลป์ซิกไมล์เล่นเหมือนยังไม่ฟิตเลยอ่ะ ไมล์05เล่นเหมือนยังไม่ฟิตอ่ะ
มันเล่นไปงั้น
ส่วนยูนิโอนเบอร์ลินผมดูนัดที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิก
ครับ
สู้ได้มีสูสีมากแต่แค่จังหวะจะคมจังหวะจะโคนมันไม่คมพอ ผมว่าวันนี้ยูนิโอนเบอร์ลินชนะได้ 2-0 นี่เดี๋ยวรอดูเลยว่าใครทายถูกใครผิดนะ
ครับ ถ้าไม่ถูกเลยสักคนนี่
ก็ไม่เป็นไรไงก็ไม่มีอะไรไม่มีผลต่อชีวิตอยู่แล้วทำไมอ่ะ
นะ ใช่ ถือว่าไม่แม่นเลยเราไม่
ก็
แล้วไง
ลองดูเอ้าเผื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าใครชนะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะก็จบแล้วสำหรับไล่เรียง
อาจ จะ ครับเป็นทีมเชียร์ของใครสักคนจะมีคนทีมเชียร์พาเดอร์บอร์นไหมในประเทศไทย
ไม่น่ามีอ่ะ เพิ่งเลื่อนชั้นไปพาเดบอลได้ไม่นานเองนะเพราะตอนแรกที่ผมดูบอล
ครับ ไม่ฤดูกาลล่าสุดก็ฤดูสองฤดูกาลที่แล้ว
ตอนแรกที่ผมดูบอลนี่ผมไม่รู้จักทีมเลยนะทีมที่ผมรู้จักตอนแรกที่ผมดูอะไลป์ซิกยังไม่รู้จัก
มันเพิ่งมาดัง
ทีมเพิ่งเกิดแล้วก็พาเดบอลยังไม่รู้จักดังนั้นรู้จักหมดแล้วพอผัดขึ้นบทขึ้นลงลีกาบุนเดสลีกาอยู่
ครับ
1-2 แค่นี้นะครับก็จบแล้วประมาณนี้สำหรับการ Preview บุนเดสลีกา
ก็ บุนเดสลีกา
ก็ดูกันนะวันนี้ 5 ทุ่มครึ่ง DerKlassiker ดูข่าวกันบ้างเป็นไงคุณโฟก
ครับ ก็ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับ
โกของบอร์นมัธอย่างอารอนแรมเดลก็ติดโควิดเขาออกมายืนยันเอง
ออกมาประกาศเลย
จากซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาไปซื้อของ โดยมือกาวชาวอังกฤษวัย 22 ตรวจครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ผลออกมาเป็นลบแต่อย่างไรก็ตามตรวจอีกรอบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผลออกมาเป็นบวกแบบไม่แสดงอาการ
ครับ
ผล โรคนี้ก็ไม่แสดงอาการเยอะพอสมควร
นักกีฬาร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วไม่แสดงอาการหรอกแต่ต้องตรวจก็เป็นการตรวจครั้งที่2ที่เราพูดกันไปเมื่อวานว่าเจอ2คน
ครับ ครับ
ใช่ไหมเป็น8คน เป็นบอลมัดที่ออกมายืนยันเป็นอารอนแรมเซลส่วนคนอีกคนนึงที่ออกมายอมรับเป็น
ลำเดียว ยังไม่ยืนยัน
อีกคนนึงที่เคยออกมายอมรับแล้วเป็นของวัตฟอร์ดไงมาริอัปป้า
ครับ แล้วเหมือนเหลืออีกคนนึง แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกว่าเป็นใครตอนนี้
ของทีมอะไร
ยังไม่บอกยังไม่ระบุ
โอเคตอนนี้มี8คนที่ติดรู้ไป2แล้ว
ครับ ครับ
น่าจะมีการตรวจ
มีทีมงานด้วย
น่าจะมีการตรวจอีกสักรอบนะผมว่ารู้สึกอย่างนั้นอาจจะทำให้พรีเมียร์ลีกชะลอหรือเปล่าในการ
ใช่ครับ ครับก็แรมเดียวก็บอกว่ายังไม่ได้โดนตัวใครเลย
comeback
แต่ก็ติดมาได้
แต่เชื้อโรคพวกนี้มันฟุ้งอยู่ในอากาศได้นี่ใช่ไหม
ครับ
ก็อันตรายทีเดียวฮะ
ก็ อย่าไปอยู่พื้นที่คนเยอะ
ครับ มาดูข่าวต่อมาดีกว่าเบื่อพอแล้วเบื่อโควิด
ครับ ก็เป็นอาร์เซนอล
ครับ
มีข่าวว่าไปคุยกับเคียร์ชูรับเชียนเอเย่นของคูตินโญ่เพื่อจะดึงตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมซัมเมอร์นี้
นะ ครับเป็นไง
ก็
ชูรับเช่นที่เขาสนิทกับทางอาร์เซนอลอยู่แล้วผอ.เขาชื่อเลยนะ กองเอดูใช่ไหม
เอดูครับ
สนิทกับชูรับเชียนอยู่แล้ว การคุยเลยเหมือนชูรับเชียนนี่บอกว่า ถ้าอยากได้คูตินโญ่จริงๆอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับบาร์ซ่าให้ลดค่าตรงค่าตัวอะไรอย่างนี้อาจจะผ่อนจ่ายอะไรหรือเปล่าเพราะตอนนี้บาร์ซ่าก็ต้องการเงินเหมือนกันแต่คูตินโญ่นี่ก็มีข่าวกับหลายสโมสรมากตอนนี้
ครับ ก็ อาจจะ ครับ
ก็ทั้งเชลซีเอเวอร์ตันพวกนี้
เอเวอร์ตันน่าจะยากหน่อยเพราะว่าเป็น
มีสเปอร์นะสเปอร์นิวคาสเซิลด้วยที่ติดตามกับให้คูตินโญ่กลับมาเล่น
ครับ ถ้านิวคาสเซิลได้ไปนี่น่าจะสนุกแต่ก็ต้องซื้อทีมก่อนตอนนี้
โอ้แต่ ซื้อแต่ถ้าเกิดนิวคาสเซิลซื้อจริงๆอ่ะ ได้แค่ได้แค่คูตินโญ่คนเดียวเลยนะถ้าซื้ออ่ะนอกนั้นก็ต้องเป็นเซ็นฟรีอ่ะไม่งั้น
ครับ
ละเมิดกฎ Financial Fair Play แน่ๆ
ก็ประมาณนี้สำหรับคูตินโญ่
เป็นไง ครับก็ตอนนี้อยู่กับบาเยิร์นนะสำหรับคูตินโญ่ยืมมาจากบาร์ซ่า
อยู่ไปแล้ว ครับก็จบฤดูกาลนี้ก็จะกลับไปบาร์เซโลนา
แต่บาเยิร์นไม่ซื้อแน่นอน
ไม่ซื้อไม่น่าจะซื้อ
ครับค่าตัวแพง
ครับ
ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะฮะต้องดูกันต่อไปว่าคูตินโญ่จะย้ายไปที่ไหน
ครับผม
อาร์เซนอลหรือเปล่า
ก็น่าสนใจทุกทีม
อ่ะก็จบประมาณนี้ข่าววันนี้ก็มาดูกันว่าคืนนี้DerKlassiker
ครับ
จะเป็นยังไง 5 ทุ่มครึ่งนะอย่าลืมช่อง
PPTV
PPTV กับ Fox Sports HD
เราจะทายถูกกันหรือเปล่า
ถูกอยู่แล้วผมอะ มีบทลงโทษไหมล่ะ
ไม่มีครับไม่มี
เอ้ยแต่วันนี้เสื้อคุณสวยนะเสื้อคุณนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เสื้อวงผมเป็นเสื้อวง
วงอะไรนี่วงอะไร
แม็กเจมานะไง
อ๋อคุณเป็นติ่งแม็กเจมิน่าเหรอ
เป็นลูกน้องเขา
อ๋อเหรอ
เขาเป็นบอสผมเอง
โอ้โหไม่ทำงานที่นี่เหรอที่นี่ไม่มีบอสใช่ไหม
มีหมดผมรับฟรีแลนซ์อยู่แล้ว
อ่ะแสดงว่าที่ฟรีแลนซ์ก็เงินเดือนฟรีแลนซ์นะไม่ใช่เงินเดือนแบบพนักงานทั่วไป
ผมไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ
ก็ประมาณนี้สำหรับข่าววันนี้เราสองคน
ครับ
ก็ลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ